ในเรื่องของคดีแอมไซยาไนด์ครับล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งข้อหาไปสามข้อหาแต่มีการออกหมายจับไปสองข้อหานะครับในส่วนของรองผู้กำกับซึ่งเป็นอดีตสามีของแอมนะฮะ จริงๆเขาบอกว่าทั้งแอมทั้งอดีตสามีคนนี้อยู่ด้วยกันนะครับก็สถานะคล้ายผัวเมียนั่นแหละนะแต่การหย่ากันโดยทาง นิตินัยแค่นั้นเอง ตำรวจ พันตำรวจโทวิทูล รังสีวุฒาพรคนนี้นะครับ ก็ได้มีการเข้ามอบตัว ที่สถานีตำรวจ เมื่อวานนี้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นทางศาลจังหวัดนครปฐมได้มีการอนุมัติหมายจับไปแล้วสำหรับพันตำรวจโทวิทูลหรือรองออฟคนนี้นะครับในข้อหาร่วมกันรับของโจร แล้วก็ข้อหาร่วมกันปลอมแปลงเอกสารของทางราชการและใช้เอกสารปลอมของทางราชการนะถือได้ว่าเนี่ยเป็นคดีที่มีการติดตามอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ รองออฟคนนี้เนี่ยซึ่งเป็น อดีตสามีของแอม แต่ยังมีพฤติกรรมพฤติการที่บอกว่าอยู่ด้วยกัน หลายเรื่องกับแอมนะฮะจะถูกออกหมายจับอะไรยังไงหรือไม่นะครับล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการมีคำสั่งให้ รองวิทูลคนนี้เนี่ยนะครับออกจากราชการไว้ก่อน ถ้าพ้นผิดเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นครับจริงๆก่อนหน้านั้นตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยรองออฟคนนี้ก็ถูกคำสั่งให้ออกนอกพื้นที่ไปก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
กลัวจะไปยุ่งเหยิงกับเรื่องพยานหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาสอบสวนรองวิทูลด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการแบ่งงานในคดีนี้แล้ว คดีหนึ่งดูเหมือนจะตามมาก็แบบงงๆนะครับว่า คือเรื่องระหว่าง รองออฟรองวิทูลเนี่ยกับแอมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็สารวนกันอยู่แล้วว่าตกลงว่าหย่าไม่หย่าเลิกไม่เลิก
อืม
โดยนิตินัยนะเขาบอกว่าหย่ากัน
ค่ะ
พฤตินัยคืออยู่ด้วยกันแต่ในระหว่างที่เป็นข่าวคือต่างคนต่างมีคนของตัวเอง
ค่ะ โอ
งงไหม้ แอมมีข่าวกับแด้ที่อุดร
ถูก
แอมมีข่าวกับก๊อฟ แถวๆเนี่ยแถวบ้านเขาเนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็ดูเหมือนว่าทางตำรวจจะมีข้อมูลเพิ่มว่ารองออฟเองก็มีภรรยาน้อย จะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยก็จะมีการเรียกเข้ามาสอบปากคำเหมือนกัน
คือมันมีหลักฐานชัดเจนนะว่าทั้งสามคนเนี่ยเคยไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งแอมรองออฟแล้วก็ภรรยาน้อย
อ่า คือมันวนไปเวียนมาอยู่งี้แหละนะฮะแล้วก็เหตุก็เกิด
เออ
ขึ้นมาตามมาหลายคดีนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนที่ออกอมีการออกหมายจับ รองผู้กำกับคนนี้เป็นเพียงแค่ในเรื่องเกี่ยวกับการลักทรัพย์ นะฮะการปลอมแปลงเอกสารร่วมกันใช้เอกสารปลอมคือพอมีคำว่าร่วมเนี่ยแสดงว่าต้องมีบุคคลนี้อีกคนหนึ่งตามมานะ
ค่ะ
ส่วนรองออฟจะมีข้อหาเพิ่มเติมหรือไปเกี่ยวพันกับคดีของฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาลักทรัพย์พยายามฆ่าผู้อื่นของแอมหรือไม่
อืม
จะต้องมีการสอบสวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สรุปเดินทางมาจนถึงวันนี้ ในส่วนของจำนวนผู้เสียชีวิตที่บอกว่าเกี่ยวพันกับแอมเนี่ย มีการสรุปตัวเลขตายไปสิบสี่รอดมาหนึ่งมีการออกหมายจับไปสิบสองหมายจับจากคนเก้าคนที่เสียชีวิต นะฮะ ก็ต้องมีการติดตามกันต่อไปนะฮะทางตำรวจจะสอบเพิ่มได้อีกหรือไม่ยังไงนะครับ
อืมแล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะดูท่ามันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ถือได้ว่าเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ
อืม
และต่างชาติเองก็ให้ความสนใจมากจริงๆค่ะ มันยิ่งกว่าหนังอีกอะ
รองออฟนี่เขาบอกว่าไอ้เรื่องปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ
ร่วมกันใช้เอกสารปลอมเนี่ย
อืม
ยอมรับ
ยอมรับ
อ่าไอ้ส่วนที่รับของโจรอะไรก็ยอมรับนะ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่บอกว่าผมพัวพันเกี่ยวกับเรื่องคงเรื่องฆ่าอะไรเนี่ยผมไม่เกี่ยว
เออฆ่าคนตายเขาไม่ยอมรับ
ครับ
ถึงขั้นบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
ไม่เกี่ยวแน่นอน
คือเขามั่นใจแบบนั้น
อืม
เออ
แต่มันก็ต้องไปว่ากันด้วยหลักฐาน
มั่นใจหรือบอกให้ชาวบ้านเชื่อมั่นหรือหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบต้องฟัง
ก็ต้องติดตามดูต่อไปเพราะว่าข่าวช่องแปดของเรานะครับติดตามเช้าค่ำเย็นดึก
อืม อืม
นะครับลุยทั้งวันเพราะว่านี่คือของจริงครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เหนื่อยกันบ้างเลยฮะ
ฮะ
ลุยกันทั้งวันเหนื่อยไหม
ไม่ ลุยทั้งวันลุยทั้งวัน
เออ
นะครับ